ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ภายในระยะเวลา 1 ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวพิมลพรรณ บุญคง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ได้รับมอบหมายให้บริหารงาน 2 กลุ่มงานได้แก่ 1. กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน 2. กลุ่มบริหารงานทั่วไป องค์ประกอบด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานของโรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล ตามกรอบแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบท ความต้องการ และความจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติงานมุ่งสู่สากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในสถานศึกษา นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน เพื่อให้คำแนะนำและความช่วยเหลือแก่ครูผู้สอน ในการปรับปรุงและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดผลดีต่อการเรียนรู้ และพัฒนาในด้านต่างๆของผู้เรียน ตลอดจนส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน และสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ จึงส่งผลให้ร้อยละ 90 นักเรียนได้รับการจัดการศึกษาเป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน ได้รับโอกาส ประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้ลงมือปฏิบัติจริง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละรายวิชาอยู่ในระดับดี มีทักษะการคิด สามารถใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ และมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ร้อยละ 90 ครูมีการจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน อีกทั้งสถานศึกษานำมาตรฐานการเรียนรู้สู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ
องค์ประกอบด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา
ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ โดยการมีส่วนร่วมในการบริหารงานทั้ง 5 ฝ่าย บริหารงานในแต่ละฝ่ายด้วยความชัดเจน บุคลากรรู้บทบาทหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบ ตลอดจนขับเคลื่อนงานให้เป็นไปในทางเดียวกัน โดยการกำหนดทิศทางการบริหารโรงเรียนตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา อีกทั้งยังมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา การจัดให้มีระบบเทคโนโลยี การจัดการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผ่านโปรแกรม StuMix ออนไลน์ ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการดูแลด้วยระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาค ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพ จากการพัฒนาสถานศึกษาและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ มีส่วนร่วมและความเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สถานศึกษามีแผนพัฒนาสถานศึกษาและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง องค์ประกอบด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระการบริหาร โดยการบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน พัฒนา ปรับปรุงระบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าสูงสุด ศึกษา วิเคราะห์สภาพแวดล้อม และจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน เพื่อนำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ไปปฏิบัติ พัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษา นำเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการเพิ่มพูนประสิทธิภาพทางการเรียนรู้ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ส่งผลให้80%ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ เพิ่มพูนทักษะชีวิต ครูจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบวิธีการที่หลากหลาย เน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ในรูปแบบ Active Learning และสถานศึกษานำนโยบายจุดเน้นของสพท.มาปรับใช้ให้สอดคล้องกับบริบทได้อย่างมีคุณภาพ องค์ประกอบด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าร่วมกับผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู โดยการส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เพื่อกำหนดแนวทางการศึกษา อีกทั้งยังเพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ในการดูแลบุตรหลานร่วมกัน เช่น การให้การสนับสนุนทุนการศึกษาและเครื่องแบบให้แก่ผู้เรียน และช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จากผู้สนับสนุนทั้งภายในและภายนอก รวมถึงการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยจัดให้มีการบริการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล เพื่อให้บริการกับนักเรียนและประชาชนภายนอก ส่งผลให้90%ผู้เรียนได้รับโอกาส เงินทุนการศึกษาจากหน่วยงานที่สนับสนุนทุนการศึกษา ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มากขึ้น ครูประสานความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับความเชื่อมั่น มีความเข้มแข็ง และได้รับการสนับสนุนจากชุมชนเครือข่าย ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง องค์ประกอบด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา อาทิเช่น การผ่านการอบรม โครงการพัฒนาทักษะการใช้โปรแกรมระบบสารสนเทศ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนสตูมิต มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ตลอดจนนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนาบริหารการจัดการศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ส่งผลให้ตนเองสามารถเป็นผู้นำทางวิชาการ สามารถแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา เพื่อนำไปสู่การพัฒนา อีกทั้งยังส่งผลให้สถานศึกษา มีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาแนวคิดนวัตกรรม ในการแก้ปัญหาได้ เกิดการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ให้คำแนะนำในการจัดการเรียนรู้ภายในโรงเรียน อีกทั้งยังสามารถพัฒนาสื่อการสอนและเทคนิควิธีการต่างๆ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น